เคยสงสัยกันบ้างไหมคะว่าสะดือมันมีไว้ทำไม แล้วมันติดกับอวัยวะอะไรในร่างกาย วิกิพีเดียบอกว่าสะดือเป็นแผลเป็นบนท้อง เป็นจุดยึดเกาะของสายสะดือ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิดที่มีรกจะมีสะดือ วิกิพีเดียบอกไว้แค่นั้น แล้วสะดือติดกับอวัยวะอะไรในร่างกาย หลังจากที่หมอได้ตัดสายสะดือของเราออกจากแม่ออกมาแล้วเนี่ย สายสะดือหรือว่าท่ออันนั้นเนี่ยมันก็จะลีบตีบตันไปเพราะว่าไม่ได้ใช้งาน แต่จริงๆแล้วมันยังอยู่นะคะ มันยังติดกับท่อปัสสาวะแล้วก็กระเพาะปัสสาวะ เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยอาจจะมีอาการปัสสาวะรั่วซึมทางสะดือ ทำให้เป็นโรคสะดืออักเสบแล้วก็ต้องไปรักษากันมากมาย คนที่ผ่าตัดไส้เลื่อนหรือว่าผ่าตัดนิ่วในถุงน้ำดี หรือว่านิ่วในกระเพาะปัสสาวะ อาจจะไม่มีสะดือ เพราะว่าเวลาหมอผ่าตัดเนี่ยเขาจะผ่าเข้าไปทางสะดือ แล้วก็พอผ่าตัดเสร็จเขาก็จะเย็บปิดทางสะดือ ทำให้ไม่มีสะดือ วันก่อนเพิ่งดูทีวีมาเขาบอกตั้ม AF ไม่มีสะดือเหมือนกัน เขาบอกว่าคนที่ถ่ายยากหรือว่าปัสสาวะติดขัดนะคะ ลองเอานิ้วเนี่ยไปวนๆที่สะดือ จะทำให้ถ่ายคล่องแล้วก็ปัสสาวะลื่นขึ้น ลองไปทำดูนะคะ ถ้ามีปัญหา แล้วก็อย่าลืมทำความสะอาดสะดือทุกวันนะ จะได้ไม่เหม็น